หลังจากยกหัวเก๋งนะครับขึ้นเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เราก็ จะพามาดูแคสซีนะครับและช่วงล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูดีกว่าไป
อ่า อ๋ออะไรเลย
วางวางไป วางของมันจะโดนไหม
ลมแอร์นะ ที่มึง เหรอ
ก็แคสซีนะครับนี่ครับเราก็ได้ทำการทำความสะอาด คลีนทั้งหมดเลยนะครับยกถังน้ำมันลงมาถอดปีกนกถอดอะไรทุกชิ้นนะครับออกนะครับ เราก็ ทำความสะอาดแล้วก็เราก็พ่นสี เขาเรียกว่าพ่นสีสีดำสำหรับพ่นแคสซีโรงงานเนี่ยนะครับเป็นสีโดยเฉพาะเลยนะครับจะออกกึ่งเงาเงานิดนึงนะครับก็คันไหนบอกก่อนเลยคันนี้ เขาเรียกว่าสภาพค่อนข้างสวยนะครับแคสซีก็จะออกมา สวยเลยนะครับคันไหนที่แบบแคสซีผุบ้างอะไรบ้างก็ต้องมีการแก้ไขก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เนียนแบบนี้นะครับคันนี้ถือว่าพื้นฐานโดนมาสวยครับนี่ครับลองดูด้านข้างแคสซีครับก็เงาเงาใสๆครับ ชุดแหนบเราก็ ชุดแหนบเราก็แกะทุกแผ่นเลยครับ จริงๆแล้วเราประกอบแล้วนะฮะเราแกะทุกแผ่นเลยครับ นี่แกะทุกแผ่นเลยครับพ่น พ่นแยกทีละชิ้นเลยครับตัวนี้ อ่าแล้วก็น็อตนี่นะครับน็อตก็เบื้องต้นได้ทำการประกอบแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆน็อตเราได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะซิงค์ใหม่นี่น็อตก็เป็นบางส่วนนะครับที่เรากำลังจะประกอบขึ้นไปนะครับ ก็เนี่ยครับพวกขากองอะไรพวกนี้ก็จุกซิงค์ นี่ครับ จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับ คุ้มค่าแน่นอนครับประกอบมาแล้วจะสวยแค่ไหนครับ นี่น็อตพวกน็อตนาฬิกาน็อตลูกเบี้ยวช่วงล่างครับ เป็นไงครับ เงาเงาใสๆครับเหมือนเหมือนใหม่ๆโรงงานอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ครับพวกเข็มคงเข็มขัด เราก็ทำใหม่หมดเลยครับอ่าเดี๋ยวเราก็ตัวนี้เราก็ทำการประกอบ ไล่ประกอบทุกทุกชิ้นส่วนขึ้นไปนะครับ อ่าแล้วก็เราไปดู เครื่องดีกว่าเครื่องตอนนี้เราทำอะไรบ้างไปดูกันครับ เครื่องนะครับเห็น แขวนลอยแบบนี้นะครับโหตัวใหญ่ๆเหลือตัวแค่นี้นะครับหรือคันนี้ step นี้ก็คือ เขาเรียกว่า overhaul รอบนอกนะครับจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝาสูบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะเปลี่ยนพวกชุดประเก็นรอบนอกเลยนะครับ อ่าประเก็นรอบนอกแล้วก็ พวก O-ring ต่างๆนะครับชุด timing เปลี่ยนนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ พวกสีเสื้อพวกนี้เราก็ทำการพ่นเขาเรียกว่าพ่นเป็นสีดำกันความร้อนนะครับ น็อตทุกตัวก็เหมือนกันครับน็อต ทุกชิ้นส่วนเลยครับพวกนี้เราก็ ทำชุบซิงค์อีกนะครับให้มันพยายามให้มันใหม่ ใหม่ที่สุดนะครับเดี๋ยวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้ดูตอนประกอบเสร็จทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเปลี่ยนอะไรบ้างเยอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวถังกันบ้างดีกว่าครับว่าตัวถังเป็นยังไงแล้วนะครับไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดู body ครับว่าเรา รื้ออะไรบ้างนะครับว่าที่ตรงไหนที่มันสำคัญสำคัญครับไปดูกันครับ นี่ครับเอาห้องเครื่องก่อนเลย นี่ครับห้องเครื่องจะได้ประมาณนี้เลยครับนี่ถือว่า โล่งสุดๆครับ ทุกซอกทุกมุมเข้าได้หมดครับอันนี้ นี่ครับตัวนี้จุดนี้เพจครับสำคัญครับเราก็จะเก็บไว้เราจะไม่ยุ่งนะครับ อ่าตัวนี้แต่พวกสติกเกอร์ที่มันเก่าแล้วเราจำเป็นที่จะต้องลอกออกนะครับแต่ถ้าสติกเกอร์ เรียกว่าสติกเกอร์คันไหนที่สวยๆอยู่นะครับเราก็จะเก็บไว้แต่พวกนี้มันสติกเกอร์มันซีดแล้วเราก็เลยลอกออกเลยนะครับอ่านี่ครับพวกแผงหน้าเราก็จะให้มันทั่วหมดนะครับ นี่ครับจุดเด่นคือตรงนี้ครับ รถต้องสันต้องสวยครับอ่าต้องสะอาดก่อนที่เราจะทำอะไรครับแล้วก็ไปดูภายในครับ นี่ครับเห็นดำๆนี่ ไม่ได้ขยะที่พื้นนะครับ ลูกค้ามีการติดแผ่นแดมมานะครับเราจะไม่ทำการแบบพ่นทับ เราลอกออกครับไปดูครับขั้นตอนนี้โหต้องบอกเลยว่า ใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับอ่าถามว่าพ่นทับเลยได้ไหมได้แต่ไม่สวยครับ อันนี้ครับลูกค้าบอกว่าเอาลอกออกครับนี่ครับนี่ครับกำลังลอกนะครับเดี๋ยวต้องต้องใส่แล้วต้องเนียนนะครับอันนี้ต้องเนียนแบบข้างนอกนี้เลยนะครับนี่ดูข้างหน้าครับ นี่ครับเป็นไงครับโหใช้เวลาครับ ตัวนี้เราเน้นครับ อ่าพ่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวเราไปดูพวก เอ่อกระบะดีกว่าดูกระบะท้ายดีกว่าไปครับนี่ครับกระบะท้าย กระบะท้ายคันนี้นะครับทีแรกลูกค้าเขาเรียกว่าทำการ ย่นกระบะมาให้สั้นลงนะครับมีรอยเขาเรียกว่ามีรอยผุมามีรอยสนิมมาเราก็ทำการ เก็บนะครับไม่ให้เห็นเลยนะครับเก็บให้ให้เนียนที่สุดนะครับนี่ครับ สันกระบะสวยเหมือนเดิมครับ ทั้งนอกทั้งในครับ อ่าด้านกระบะ เป็นไงครับแยกเหมือน เหมือนปิ้งเลยครับนี่ บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ ประตูนอกในครับพ่นหมดครับแขวนอย่างนี้เลยครับนี่ครับพวกบานพับต่างๆนะครับนี่ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับเดี๋ยวต้องถอดมาอีก นี่ครับบานพับอ่า ประตูครับหน้าหลังถอดพ่นหมดครับบังโคลนหน้าครับนี่ นี่ครับแขวนกันอย่างนี้เลยครับ มาดูจุดขายอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ครับไทเกอร์รุ่นนี้ครับแผงหลังเม็ดอาร์คต้องอยู่นะครับอ่า นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเราพยายามเก็บให้เหมือนเดิมที่สุดแล้วก็ให้มันเนียนที่สุดนะครับ เสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนจะเนียนแค่ไหนถูกใจใครแบบนี้นะครับทักมาได้ครับชอบแบบไหนทักมาได้ครับฝากเพจนะครับ JAAF Auto Thai นะครับหรือว่า JAAF Body Shop นะครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ครับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับใครชอบทักมาครับเดี๋ยวจัดให้งามๆครับ